ยะลา ปัตตานี นราธิวาส 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ พื้นที่ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของวิถีชีวิตผู้คน บนพื้นฐานของสังคมพหุวัฒนธรรม ที่มีมาอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ดินแดนที่เต็มไปด้วยป่าเขาเขียวขจี แวดล้อมไปด้วยโอโซน อากาศและธรรมชาติอันบริสุทธิ์ที่ที่คุณจะได้สัมผัสกับความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าดิบชื้นฮาลาบาลา ป่าอนุรักษ์เต็มไปด้วยระบบนิเวศหลากหลายที่ได้ชื่อว่าอเมซอนแห่งอาเซียน เที่ยวชายแดนใต้ได้ครบทุกบรรยากาศทั้งเดินป่า ชมเขา เที่ยวน้ำตก หาดทรายชายทะเล ชุมชนท่องเที่ยวที่พร้อมต้อนรับด้วยมิตรภาพและความประทับใจ ลิ้มรสอาหารพื้นเมืองจากวัตถุดิบท้องถิ่น ตำรับความอร่อยของเมนูแนะนำในชุมชนท่องเที่ยว จนถึงร้านอาหารมาตรฐานระดับไทยซีเล็กที่พร้อมเสิร์ฟรสชาติอาหารอัตลักษณ์ 3 จังหวัดชายแดนใต้ ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส ในบรรยากาศสุดแสนประทับใจ ผลไม้ชายแดนใต้ รสชาติเข้มข้น โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ สร้างชื่อเสียงทั่วไทย ส่งออกไกลทั่วโลก ทุเรียนสะเด็ดน้ำยะลา ทุเรียนทรายขาว ทุเรียนบางนารา ลองกองตันหยงมัด มังคุดในสายหมอก ส้มโอปูโก ลูกหยียะรัง กล้วยหินบันนังสตา สินค้า GI สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จากแหล่งวัตถุดิบที่มาของสินค้าเอกลักษณ์เฉพาะในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ คุณค่าจาก local สู่ global ของฝากผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชน จากทรัพยากรในท้องถิ่น แปรรูปสร้างงานสร้างรายได้ ด้วยมรดกตกทอดแห่งภูมิปัญญา วิถีชีวิต และเสน่ห์แห่งวัฒนธรรมท้องถิ่น ทุกการเดินทางที่พร้อมเชื่อมโยงสู่ความประทับใจในทุกสัมผัสที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ มีดีที่ชายแดนใต้ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส